คุณมันเหมือนกับเป็นความคิดฝันอยากวางแผนด้านการเงินแต่เงินไม่มีมาให้วางแผนไพ่ว่าอย่างนี้นะ เงินมันไม่มีไว้จะให้วางแผนนะที่ว่าตัวเองอยากจะวางแผนในการใช้เงินนะแต่มันเงินมันไม่มีถึงขั้นนั้น ปีหน้าคือจะขึ้นคอยิ่งกว่านี้นะด้านการเงินกันนะผมบอกไว้ก่อน ทำไมอ่ะโลกมันไม่มีเงินคุณดูเอาเหอะ เฟส2อ่ะ อะไรนะชุดแรกคนพิการเนี่ยชุดที่2คนอะไรคนอายุ60ขึ้น คิดดูเดี๋ยยังได้แค่3 ล้านคนน่ะแล้วคิดดูเดี๋ยวว่า เงินไม่มีอ่ะ เงินไม่มีเชื่อผมเถอะ มองอาการแล้วเงินไม่มีเพราะว่าไหนจะต้องนาล่มอีกใช่ป่ะปีนี้ทั้งน้ำท่วม น้ำท่วมภาคเหนือภาคใต้ใช่ไหม แล้วไหนใจนี่อีกคนจนอีกไหนคนพิการอีกคนตกงานอีก เยอะนะทำเป็นเล่นไปผมว่าพอรู้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ เพราะตอนนี้มันเป็นการทดสอบจิตใจ ว่าจะสวดมนต์ภาวนากันไหมถ้าเจ้าไม่สวดมนต์ไม่ภาวนาไม่มีใครช่วยเจ้าได้นี่เรื่องจริง ถึงแนะนำให้ไปสวดพระคาถาเงินล้านในการเสริมดวงเสริมราศี ถามว่าเพราะอะไรล่ะนะสาวการเงินเป็นอย่างไรเดี๋ยวดูให้นะคุณสาวหาเงินได้อยู่นะ นายกผู้หญิงมากับน้ำใช่ไหมอันนี้ผมบอกไม่ได้โดยตรงแต่ก็บอกว่ามันเป็นไปตามฤดูกาล มันเป็นไปตามฤดูกาล มันเป็นลานินญา มันเป็นลานินญามันไม่มีใครเขาอยากจะเอามาเล่นแบบนี้หรอกเอาว่าจริงๆมันเป็นวิบากกรรมของแต่ละคนน่ะ หนึ่งเวลาพร้อมสองปัญหาพร้อมสามผมไม่อยากให้เกียรติชังกันไงเพราะว่า เลือกมาแล้วมันก็ต้องอยู่กันต่อไปจนกว่าจะหมดวาระ นี่จริงๆ บางทีการพูดโน้มน้าวคนนะถ้าเราไปพูดให้ร้ายเขามันก็ไม่ดีไงเราก็ต้องเฉยๆไว้ นะ เขาบอกกันว่า ยกแรกเป็นน้ำการเมืองแต่ยกเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าน้ำอะไรแต่ว่าไม่ใช่น้ำการเมืองมันเป็นลานินญาเพราะเขาบอกผมได้ยินเขาเตือนมาตั้งแต่ก่อนน้ำจะท่วมแล้วว่าน้ำจะท่วมทางมาจากทางเวียดนาม แล้วเวียดนามเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งเวียดนามเนี่ยมันเป็นเขาโค้งเขาสูงโค้งนะ เขาบอกกันนะว่าเวียดนามมีเป็นเขาสูงโค้งเป็นสัน โชคดีว่าพายุอะไรก็มาทางเวียดนามภัยธรรมชาติใช่ภัยธรรมชาติอันนี้พูดจริงๆภัยธรรมชาตินับวันจะแรงขึ้นเขาจะทดสอบบารมีคนในยุคนี้ ว่าใครมีจิตใจสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาไหมเพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านกล่าวไว้ไง ท่านกล่าวไว้ว่าคนจะมีบุญได้เขาเรียกไม่ใช่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเด็ หลวงพ่อฤาษีลิงดำกับหลวงพ่อปานบอกว่าอีก30กว่าปีข้างหน้า ยุคอภิญญาใหญ่คือยุคของคนสวดมนต์ทำสมาธิประจำจะมีฤทธิ์เฉพาะตัวเป็นปัจเจก เป็นปัจจตัง นี่จริงๆนะ สวัสดีทุกท่านนะครับนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้มันเป็นปัจจตัง นะ